Gen C Reporter วันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ พาไปดูผลงานนิทรรศการของนักเรียนในพื้นที่ ห่างไกลนะคะ ในชื่อโครงการว่ากาดมั่ว คัวผญ๋านะคะ ซึ่งหมายถึงการเปิดตลาดนัดทางความรู้แล้วก็ภูมิปัญญาที่รวบรวมผลงานทั้งศาสตร์และก็ศิลป์แล้วก็เรื่องราวความหลากหลายของวิถีชาติพันธุ์มาจัดแสดงไว้ให้ได้ร่วมเรียนรู้นะคะ ติดตามเรื่องนี้กับนักข่าวพลเมืองโรงเรียนบ้านเลโคะค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนจากนักข่าวพลเมืองโรงเรียนบ้านเลโคะวันนี้ก็อยู่กันในงานนิทรรศการทางวิชาการ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่คุณภาพการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสอง ส่วนบรรยากาศในงานนั้นจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมกันเลยครับ
เต็มเลยอ่ะ
สำหรับบรรยากาศภายในงานครั้งนี้จะถูกออกแบบในลักษณะการมั่วโคพยาซึ่งจะหมายถึงเป็นการเปิดตลาดทางความรู้
ที่รวบรวมผลงานและความสำเร็จทั้งด้านศาสตร์และศิลป์ของนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆในพื้นที่อำเภอแม่สะเรียง แม่ละน้อย และอำเภอสบเมย มานำเสนอและจัดแสดงเป็นนิทรรศการ เปิดให้นักเรียนและพี่น้องประชาชนได้เข้ามาเรียนรู้เยี่ยมชมความสำเร็จทางด้านวิชาการ การนำเสนอโครงงานคุณธรรม ตลอดจนการช็อปชิมสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ของนักเรียนจากกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ เช่น การแปรรูปผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นมาเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ นิทรรศการงานฝีมือ เช่น งานแกะสลัก งาน ดี ไอ วาย ชนเผ่า งานปั้น งานประดิษฐ์ และการแสดงหลากหลายชนเผ่า ที่ต้องการบอกเล่าเรื่องราวของความเป็นชาติพันธุ์ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งถือได้ว่ามีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง
โอ้ชุดสวยจังเลยถ่ายหนูก็ได้อ๋อโอ้สวยจังเลย จากโรงเรียนอะไรคะ บ้านห้วยพึ่งใหม่โอ้โห อันนี้กะเหรี่ยงโปนะครับกะเหรี่ยงโป แล้วกะเหรี่ยงสกอร์กะเหรี่ยงสกอร์เราจะตัดมาทางนี้นี่นี่คือกะเหรี่ยงสกอร์นะเดี๋ยวบนลงแล้ว
จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีโรงเรียนขนาดเล็กที่อยู่ไกลในพื้นที่ชายแดน หลายแห่งพยายามจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับผู้เรียนได้อย่างทั่วถึง และเท่าเทียมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหรือผลการทดสอบโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศ และอีกหลายโรงเรียนมีความโดดเด่นด้านกิจกรรมของนักเรียนและผลงานของคุณครูครับ
สำหรับในการจัดกิจกรรมนิทรรศการวิชาการของเขตพื้นที่ในครั้งนี้ วัตถุประสงค์เพื่อได้เผยแพร่ผลงานที่เป็นเด่นชัดของสถานศึกษาเป็นความภาคภูมิใจนะครับ เพื่อที่จะให้ เด็ก นะครับมีผลงานที่เชิงประจักษ์ที่เห็นไม่ว่าจะเป็นทักษะในด้านวิชาการ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต เพื่อจะให้นักเรียนเหล่านั้นจบไปแล้วในสังคมได้อย่างมีความสุข
และนี่ก็คือผลงานการร่วมมือกันของทุกฝ่าย ที่จะทำให้นักเรียนในพื้นที่ห่างไกลของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้เข้าถึงการศึกษามากที่สุดครับ นักข่าวพลเมืองบ้านเลโคะรายงาน